ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะครับทุกคนซึ่งวันนี้จะมาเล่นหอคอยที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนเขารีใหม่มาเนาะมาดูกันว่าเราจะยังไงนะครับในทีม Phoebe นะทุกคนซึ่งใครไม่ได้ดูคลิปสุ่ม Phoebe ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับทุกคนหรือว่าจะดูด้านบนก็ได้ครับผมแปะตัว i ไว้ปึ้งอ่ะโอเคทุกคน ถ้าใครเห็นความอะไรเนๆๆก็สามารถไปดูได้นะทุกคนแต่วันนี้เราจะมาเล่น Phoebe ในหอใหม่นะครับทุกคนไป เราจะเล่นเป็นห้องกลางเลยนะครับทุกคน ห้องที่มีแต่บอสเต็มไปหมด เป็นห้องนี้นะครับซึ่งผมเล่นเป็นทีมอันนี้ไปแล้วเนาะทีม ฉางลี่ไปแล้วแต่ว่าเราจะมาเล่น Phoebe นะครับทุกคนซึ่ง Phoebe ก็จะเป็นนี่แล้วก็มี MC แล้วก็เป็นอย่างนี้ มา เริ่มเลยโอเคครับทุกคนมา ปึ้งวาง skill ปึ๊ก ขึ้นโอเคแล้วก็
答えてください。これが
เล่นโชว์ keeper เล่นโชว์ keeper
入神聖を授ける。
ulti ปึ้ง มา ulti ปึ้ง skill ปึ้ง skill ปึ้งอ่ะเอ็กโค
一緒に戦おう。
เอ้ย ไปกดเปลี่ยนภาษาไทยก็ว่าอยู่ เราเก็บเกรดอันนี้ให้เต็มนะครับเกรดของโลเวอร์เนาะ
最初のご光の結晶よ、恩寵をお与えください。
ปึ้งแล้วก็ ulti แล้วก็ตี1 2 3ลงปรึบ1 2 3ลงปรึบ1 2 3ลงปรึบ วนไปอย่างนี้ทุกคน แล้วก็เสร็จละ
心。
แล้วก็เปลี่ยนโชว์คีป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill auto ของ Phoebe คือแรงมาก
アスト。
โอเค ulti skill ปึ๊บปึ๊บ
一緒に戦おう。
โอเค เราตีโลเวอร์ไปเรื่อยๆทุกคน
最初のご救済をもたらす
มาติ ปึ๊บ
青い鳥よ。
ปึ้ง1 2 3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ1 2 3ตึ๊บตึ๊บ1 2 3ตึ๊บตึ๊บ1 2 3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บ
インテラ霧を告げる。
มา rotation Phoebe ค่อนข้างง่ายนะทุกคนแต่ตอนแรกผม buff ไม่เต็มนะ
夢星の
เพราะมอนมันลอยอะ แอบหน่อยนะ
これで終わりだ。
ปึ๊บ
一緒に戦う。神罰で。最初のご
ปึ้ง ulti Phoebe น่าจะปิด damage ได้ละซื้อ ปึ้ง นะครับทุกคนไปเราต่อห้อง2เลย ก็อันนี้น่าจะเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ตีนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ วางปึ้ง เดี๋ยวเล่นโลเวอร์จนกว่าจะได้ โอ้ยมันอยู่นิ่งๆครับผมขอเอาใหม่ได้ไหมห้องเนี้ยขอ reset ห้องนี้ใหม่ reset stack เมื่อกี้ทำพลาดไปนึงทำพลาดไปนิดนึงมารีใหม่รีใหม่ วางปึ๊บปึ๊บโอเคโชว์คีป
破壊。
โอ้ อะไร
星の
เราไปกองหลังเลย ปึ้งมาติ จึบจึบ โอ้โดนอะไรเนี่ย โอเค
最初のご家族
มา ปง 1 2 3จึบจึบจึบ1 2 3จึบจึบจึบ1 2 3จึบจึบ1 2 3จึบจึบจึบเหมือนบัฟไม่เต็มเลย นี่เนาะจึบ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 
入
มา
神聖を卒
หวังว่าลิงจะไม่โดดบ่อยนะครับโดดบ่อยแล้วมัน skill ไม่ค่อยโดนนะ
茨の道だとしても。最終のご家業
โอเค buff เต็มละ10 พอดีเป๊ะ
もたらす青い鳥よ。
ปึ้ง1 2 3ปึ๊บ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 1 2 3ปึ๊บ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  ลง1 2 3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ยใส่มาสว่างกระจ่างแจ้งยัง ปึ๊บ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 1 2 3ปึ๊บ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 
ついに
โจคลิป
告げる。
ปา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 โอ้ มีแต่ damage สเปกโตร มีแต่ damage เหลืองเต็มไปหมดเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
一緒に戦おう。
ปึ๊บ ปึ๊บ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 เปลี่ยนพีบีแล้วก็ ulti
最初のご光の結晶よ、恩寵をお与えください。
ปึ๊บ บง1 2 3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ1 2 3ตึ๊บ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  ผ่านแล้ว มาพีบี นี่ครับทุกคน เราก็ได้ดาวครบแล้วเนาะผมว่าแล้วผมลืมเลยผมลืมให้ทุกคนดูแบบดูบิว
本日も
พีบีนะครับผมก็เป็น
うまくいきます。
ตัวที่เอ้ยนอยอ่ะ ไม่อยาก spoil คลิปเลยแต่ทุกคนสามารถไปดูคลิปสุ่มพีบีได้นะคือแอบนอยอยู่ ก็เป็น S0 ใช่ไหมS0 แล้วก็ เป็นไม่มีประจำตัวนะเพราะมันเป็นตัวนี้เลย เป็นอาวุธตู้ถาวรนะครับแล้วก็ stat โดยรวมนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะพีบีนะ แล้วก็ skill ก็ประมาณนี้ครับทุกคน Max Ulti Max Counter Circuit นะ แล้วก็ Echo เป็นเซตใหม่นะทุกคน นี่เลย นะครับ ส่วน Rover ผมก็เหมือนกันนะครับทุกคน
みんなと一緒にいたい。
ก็คือเป็น
これからも。
อาวุธ ถาวรแล้วก็เป็น S6 นะครับ แล้วก็เป็น Echo เซตใหม่ skill ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเนาะ โอเค stat โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเราไปได้อัตราคีมาจากเซตด้วยเนาะก็เลยผมก็เลย
本日もうまくいきます。
ทำอัตราคีไว้แค่นี้นะครับทุกคน พอได้อัตราคีมาจากตรงนี้ด้วย นี่ นะครับ แล้วก็โชว์คลิปก็ เป็น support เลยครับทุกคนก็ปั้น energy เยอะๆ
わかった。あなたがそう望むのなら。
นะครับ ประมาณนี้แต่ผมเนาะก็อาวุธก็เป็นของสีดาวนะครับทุกคน เป็นตัวนี้เลย อันนี้เป็น heal นะครับ skill max หมดเลย <laughs> ยกเว้นอันนี้ แล้วก็เป็น S0 นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟีบี้ ที่ หอใหม่รีมาเนาะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปกับน้องฟีบี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย